การเปลี่ยนแปลง ตัวประธานาธิบดีในการเลือกตั้งรอบหน้าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะภายในปัจจัยตัวนี้จากที่เคยเป็นขาวก็เป็นดำจากที่เคยเป็นลบก็เป็นบวกอย่างเงี้ย หนึ่งในปัจจัยกำหนดสถานการณ์ณวันนี้นะและก็ช่วงที่ผ่านมาคือบทบาทอเมริกา ผมมองว่าถ้าเป็นโจไบเดนแพ้แน่นอนนะครับเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาก็ลำบากอายุก็มากแล้วไบเดนวันนี้มีแต่เสียนะครับเสียจากทุกฝ่ายทั้งฝ่ายมวลชนตนเองแล้วก็มวลชนฝ่ายตรงข้าม การประท้วงเกิดการชุมนุมเกิดการตั้งคำถามแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับตัวของประธานาธิบดีเท่าไหร่ในการเข้าไปมีบทบาทเช่นนั้นกับอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์ คือว่าในฝั่งของกองเชียร์นะครับอิสราเอลก็ไม่ได้ซื้อนะสิ่งที่ไบเดนทำเพราะมันไม่ชัดมันไม่มากพอ โอกาสที่ทรัมป์จะ comeback นี่ผมก็กังวลว่าน่าจะมีสูงโดนัลด์ทรัมป์ชัดเจนนะครับว่าความชัดเจนเป็นสิ่งที่หลายๆประเทศต้องการรวมถึงคนในประเทศต้องการว่าจะเอายังไง
ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีเหตุการณ์หลากหลายที่น่าจับตามองค่ะหนึ่งในนั้นก็คือการเลือกตั้ง หากพูดถึงการเลือกตั้งที่ เรียกได้ว่าสำคัญแล้วก็ได้รับการจับตามองเป็นพิเศษมากที่สุดก็คงเป็นเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐในช่วงสิ้นปีค่ะสมมุติว่าหากมีการที่ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอาจารย์มองว่ามันจะมีผลต่อสงครามครั้งนี้ไหมคะ
คือมีผลแน่นอนครับมีผลอย่าง100%เลยแหละนะครับ เพราะว่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงครับแหมพูดเป็นภาษาวิชาการนิดนึงนะครับคือผมเคยนำเรียนเมื่อสักครู่เนาะว่าหนึ่งในปัจจัยกำหนดสถานการณ์ณวันนี้นะและก็ช่วงที่ผ่านมาคือบทบาทอเมริกา นะครับเพราะงั้น
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลง ตัวประธานาธิบดีในการเลือกตั้งรอบหน้าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะภายในปัจจัยตัวนี้ จากที่เคยเป็นขาวก็เป็นดำจากที่เคยเป็นลบก็เป็นบวกอย่างเงี้ยเพราะงั้นพอมันเปลี่ยนคุณลักษณะภายในเนี่ย บทบาทของปัจจัยตัวนี้ต่อสมการต่อสูตรของสงครามก็จะเปลี่ยน วันนี้เนี่ยเราเห็นว่าสิ่งที่ โจไบเดนนำประเทศของเขาร่วมกับบลิงเคนนะกันเนาะ แชร์ภาระกันหน่อยนะ ก็คือสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับสิ่งที่ฝ่ายบริหารทำกับประเทศอเมริกาในวันนี้ คือหนึ่งเนี่ย ต่อสถานการณ์ภายในประเทศเกิด การประท้วงเกิดการชุมนุมเกิดการตั้งคำถามนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับตัวของ รัฐบาลเท่าไหร่ ตัวของประธานาธิบดีเท่าไหร่ในการเข้าไปมีบทบาทเช่นนั้น กับอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์ แล้วก็คิดว่านี่เอาหาเรื่องอีกแล้วเข้าสู่ประเทศอีกแล้วนะครับ แต่ขณะเดียวกันบทบาทในทางระหว่างประเทศที่ผมบอกว่าทำเรื่องเช่นนั้นในเครื่องหมายคำพูดนี้ เช่นนั้นที่ว่าก็ไม่ชัดนะเอาจริงๆแล้ว ว่ายังไงกันแน่พูดง่ายๆคืออเมริกาเนี่ยเหมือนว่าถ้าเรามองจากสื่อมองจาก ข่าวที่ปรากฏเหมือนว่าจะ take side อิสราเอลแต่อเมริกาก็แตะเบรกอยู่เป็นประจำ แตะเบรกตัวเองแตะเบรกอิสราเอลบ้าง พูดง่ายๆก็คือว่าในฝั่งของกองเชียร์นะครับอิสราเอล กลุ่มผลประโยชน์นะครับชาวยิวในอเมริกาเอง ก็ไม่ได้ซื้อนะสิ่งที่ไบเดนทำเพราะมันไม่ชัดมันไม่มากพอ ส่วนประชาชนอเมริกาที่ไม่ได้เชียร์สงคราม ไม่ต้องการให้อเมริกาเข้าไปข้องเกี่ยวในสิ่งที่มันไกลบ้านตัวเองแล้วก็ควักเงินควักภาษีจ่ายเนี่ย ก็ไม่ happy เช่นเดียวกัน ไบเดนวันนี้มีแต่เสียนะครับเสียจากทุกฝ่ายทั้งฝ่ายมวลชนตนเองแล้วก็มวลชนฝ่ายตรงข้าม อันนี้เป็นความยากเช่นเดียวกันกับตัวเนทันยาฮูรัฐบาลเนทันยาฮูคือถ้าไปไม่สุดในเรื่องกาซาก็เสียแรงสนับสนุนจากฝ่ายสายเหี่ยว ฝ่ายขวาสุดโต่งนะครับซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของตัวเอง แต่ทีนี้ถ้าจะหาทางไม่หาทางลง มันก็จะเสียในเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเรื่องของระยะยาว นะครับเพราะงั้นต่างฝ่ายต่างเสียในทางการเมืองภายในประเทศกันทั้ง เนทันยาฮูแล้วก็โจไบเดน โอกาสที่ทรัมป์จะ comeback นี่ผมก็กังวลว่าน่าจะมีสูง นะครับเพราะว่าจะยังไงก็แล้วแต่จะชอบไม่ชอบทรัมป์ชัดเจน โดนัลด์ทรัมป์ชัดเจนนะครับว่าความชัดเจนเป็นสิ่งที่หลายๆประเทศต้องการ รวมถึงคนในประเทศต้องการว่าจะเอายังไง ดังนั้นคนที่จะมาเป็นฝั่งของ Democrat เนี่ยก็คงจะต้องไม่ใช่โจไบเดนถ้าเป็นโจไบเดนนะแพ้แน่นอน อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้แช่งหรือว่าวิเคราะห์ด้วยหลักวิชาการนะเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเป็นโจไบเดนแพ้แน่นอนนะครับเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาก็ลำบากอายุก็มากแล้วนะครับขณะที่การไปเกี่ยวพันในรัสเซียยูเครนก็หาข้อยุติไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีของฮามาสกับอิสราเอลก็หาทางออกไม่ได้ นะครับเพราะงั้นในฝั่งของ Democrat ถ้าจะพลิกเกมรักษาอำนาจอยู่ต่อได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ชัดเจนไม่น้อยไปกว่าทรัมป์อาจจะชัดในคนละด้านแต่ต้องชัดไม่น้อยกว่ากันนะครับ